ดองซีอิ๊วนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ เริ่มทำตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ ว่ากุ้งดองซีอิ๊วนั้นมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับมาดูขั้นตอนการแกะกุ้งกันครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเอากรรไกรนะครับ ตัดหัวกุ้งบริเวณที่ตาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัดครีบด้านล่าง อ่า เดี๋ยวเราตัดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะกุ้งกันนะครับ กุ้งนี้นะครับซื้อมากิโลละสองร้อยนะครับถูกมากๆมาเก็บบริเวณข้างๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ อ่าเรียบร้อย โอเค แล้วก็มาเตรียมไว้นะครับ ต่อมานะครับ นี่คือเทคนิคที่ทำให้กุ้งนั้นเด้งแล้วก็สะดุ้งนะครับ แล้วก็ลดกลิ่นคาวด้วยนั่นก็คือใส่โซดาไปเลยนะครับ โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์เข้านะครับ เราก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เห็นไหมครับ โซดานี่ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะครับ แช่ไว้เลยนะครับ อ่า ประมาณ ห้า นาทีแช่ไปเลย กุ้งจะได้สดๆเด้งๆ แล้วก็ลดกลิ่นคาวครับ ต่อมาเราก็มาบีบโชยุนะครับ โชยุนี่ก็คือเป็นวัตถุดิบสำคัญในการดองซีอิ๊วในครั้งนี้เลย อ่า ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรของทาคุมิอายินะครับ ต่อมาน้ำตาลนะครับ เราจะใช้น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โต๊ะกินข้าวของเราเนี่ยครับ ใส่ลงไปแบบพูนๆเลยนะครับ เพราะว่ากุ้งของเราเยอะ อ่า โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราใส่น้ำตาลแล้วนะครับ เราจะคนโชยุกับน้ำเปล่าสะอาดนะครับ คนจนน้ำตาลนั้นหายเป็นเม็ดเลยนะครับ ก่อนที่จะใส่กระเทียมและก็พริก ต่อมานะครับ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราหั่นไว้ลงไปในน้ำโชยุนะครับ ที่เราคนไว้เมื่อกี้นะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ลงไปในน้ำโชยุ น้ำดองซีอิ๊วของเรานะครับ อ่า โอเค ใส่ลงไปเลย กุ้งก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนการทำกุ้งดองซีอิ๊ว เดี๋ยวเราก็ใส่กุ้งนะครับลงไปให้หมด แล้วก็คนให้น้ำเนี่ยท่วมกุ้งเลยนะครับ เราจะดองไว้อย่างนี้ไว้ หนึ่งถึงสอง วัน นี่ดูนะครับตัวกุ้งนะครับ สีก็จะใสขึ้นสังเกตได้นะครับว่าน้ำโชยุนะครับ หรือน้ำดองซีอิ๊วของเรา น้ำก็ซึมเข้าไปในตัวกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าเราก็ดองแค่หนึ่งคืนกับอีกประมาณครึ่งวันนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ต่อมาก็มาโรยงานะครับ โรยไปเลยนะครับ อ่า สวยงามมากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับ ทำได้ง่ายมากนะครับ วัตถุดิบมีน้อยมากนะครับ ป๊อปแนะนำนะครับว่าให้เรานั้นทำกินกันเองนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ราคามันแพงมากนะครับ ดึม